สำหรับหัวหน้าส่วนราชการนะคะท่านที่2ค่ะท่านทวีสกุลกาญจนดลค่ะรองปลัดองค์การกองพัสดุและทรัพย์สิน และท่านสุดท้ายค่ะท่านพัชนีวิเศษสิงห์หัวหน้าหน่วยตรวจสอบภายในค่ะ กับเรียนเชิญท่านรองสนธยาบุญประดิษฐ์ค่ะเพื่อกล่าวรายงาน
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีท่านนางสาวรัศมีเลือกเศรษฐ์ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีท่านเลขาธิการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีท่านที่ปรึกษา ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีเป็นอย่างสูง ที่ได้ตระหนักและให้ความสำคัญกับการพัฒนา
การบริหารส่วนจังหวัด ผู้อำนวยการคณะอาจารย์สถานศึกษาทุกท่านและนักศึกษาที่ได้รับทุน การศึกษา
ประกาศเป็นวิสัยทัศน์ของการพัฒนา คนจังหวัดกาญ
ปริญญาตรีนะคะ ค่ะชั้นปีที่3ค่ะขึ้นรับมอบจากท่านนายกนะคะและคณะผู้บริหารในส่วนของสถาบัน
ศึกษา นะครับผมเองเนี่ย เป็นคนบ้านนอก นะครับบ้านผมอยู่ตำบลบ้านเก่า นะครับก็ ถ้าพูดกันถึงก็เป็นชายแดนนะครับของจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยการศึกษาไปให้กับพวกเรา นโยบายของท่านก็
เรียน ท่านนายกรังสรรค์ รัศมีเลิกเศรษฐ์นะครับแล้วก็ท่านรองนะครับแล้วก็
เทคโนโลยีสารสนเทศ นักศึกษาชั้นปีที่ 5 จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมนะครับ